กดติดตามแล้วกรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป รถกระบะปิกอัพถือว่าเป็นประเภทรถยนต์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะรถกระบะขนาด full size ซึ่งในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา สามอันดับแรกของรถยนต์รุ่นที่ขายดีที่สุดในเมืองลุงแซม ก็เป็นรถกระบะทั้ง สาม รุ่น โดยมีอันดับหนึ่งเป็น Ford F-Series ด้วยยอดขายสูงถึง แปดแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบหก คัน และเป็นแชมป์มาอย่างยาวนานติดต่อกันถึง สี่สิบสาม ปี โดยมีอันดับสองอย่าง RAM Pickup ตามมาห่างๆ ด้วยยอดขายที่ หกแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน ส่วนอันดับสามก็คือ Chevrolet Silverado แบรนด์ที่เพิ่งโบกมือลาตลาดเมืองไทยไปหมาดๆกับยอดขายทั้งปีที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย คัน แต่ใน หก เดือนแรกของปีนี้กลับมีเรื่องเซอร์ไพรส์เมื่ออันดับสามอย่าง Silverado สามารถแซงอันดับสองไปได้ในด้านยอดขายสะสม และยังมียอดขายมากกว่าช่วงเวลาเดียวกันในปีที่ผ่านมา ทั้งๆที่เจอสถานการณ์ตลาดซบเซาจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยยอดขายสูงถึง สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คัน ซึ่งมากกว่า สองแสน คัน เป็นยอดขายที่มาจากรุ่น Light Duty ส่วนที่เหลือเป็นรถกระบะประเภท Medium และ Heavy Duty ในขณะที่ RAM Pickup ยอดขายลดลงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใน หก เดือนแรกของปี คือสามารถขายไปได้ที่ สองแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบสาม คัน จะว่าไปแล้วตั้งแต่ต้นปี ยอดขายของ Silverado ก็มีทิศทางเป็นบวกมาโดยตลอด และสามารถแซง RAM Pickup ได้ตั้งแต่ในไตรมาสแรก แต่จากยอดขายล่าสุดใน หก เดือนแรก เป็นการตอกย้ำว่า Silverado อาจจะยึดตำแหน่งที่สองไปได้ตลอดทั้งปี ในขณะที่ Ford F-Series ที่มียอดขายทิ้งห่างคู่แข่ง ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คัน ก็มียอดขายตกลงเช่นกัน เมื่อเทียบกับปีก่อน แต่การที่ Ford เพิ่งเปิดตัว All New เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ไปเมื่อไม่กี่วันมานี้ ทำให้ยอดขายของ F-Series โดยรวม น่าจะทิ้งห่างอันดับสองและสามไปได้อีก พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ